รอดมาได้ไง
ไม่ต้องเรียกว่ามันแรงขนาดนั้นได้ไงเดี๋ยว
เวอร์จัดละตัว
เอ้ย ลงนี่ปะ ตึงๆมึงอยากตึง กูดูออก ต้องเป็นแชมป์เว้ย ทีมเราเกิดมาเพื่อเป็นแชมป์อยู่แล้ว มี PK
งาม
เฮ้ยกระตุกกระตุกว่ะสัตว์เอ้ย โอ้โหแล้วที่อย่างงี้กูได้สโคปสไนไอ้สัส อ้าวไอ้เหี้ยมึงดันคนละทางกับกู อุ้ยเพื่อนเราไปนู่นแล้วว่ะ เชี่ยเพื่อนเรายิงอย่างแม่น จะตายหาแล้ว เฮ้ย ตายแล้วหนุ่ม อยู่นี่อยู่นี่ ไอ้เหี้ยแม่งรู้อย่างนานอะรู้อย่างชิวอะ กูเกาะม่วงแล้วนะ สวย ถอยมาก่อนก็ได้นะ
ล้มตัวหนึ่ง
ระวังระเบิด อยากได้คิวป่ะล่ะ
ปาถังลงไปดิ
มันอยู่ไหนอะ
มันวิ่งออกไปละ หน้ากูเลยโดน
รอแป๊บ ตรงนี้มีเกาะม่วง
โดนที่อื่นยิง
ตรงนี้มีเกาะม่วงตรงนี้มีเกาะม่วงมาเอากันดิ
เออกลับไปเอา อย่ายุ่งกับกู
เพื่อเราโดนยิงซ้ายขวาเลย
ดอก เฮ้ย
<laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าเหี้ย
เอามาไอสัตว์ แล้วกรอบม่วงไม่เต็มด้วยมึงให้กูมาเอาทำไมเนี่ย
แล้วมันเกาะม่วงไหม กูก็แค่บอกเกาะม่วงไอ้สัสกูจะรู้ไหมเนี่ยเต็มไม่เต็ม ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง ตายแล้วตายแล้ว เฮ้ยแอดเล่นประตูนี้แอดเล่นประตูนี้
แอสแกนกล่อง
แอดเล่นประตูนี้
ตัวไหน
แอดเล่นประตูไกลแอดเล่นประตูไกล
เฮ้ย
มันปาระเบิดอาร์คเอ้ย ปานะเข้ามา เฮ้ยอาร์คใครวะมีอาร์คมาหลังไอ้ ไล่หลัง
อืม
วาคิลี่
ทำไมปิงอย่างวะ
หน้ากูช่วยหน่อย
ไม่ทำไมกูปิงอย่างวะ ปิงมากเลยวะโด
ไอ้เหี้ยหน้ากูอีกตัวหนึ่ง ไอ้เหี้ยหน้ากูเจ็บมากเจ็บมากตรงนี้เจ็บมาก ไอ้เชี่ยมันชุบอ่ะมันชุบ
โอ้กูเล่นไม่ได้เลยว่ะ เหี้ย
เชี่ยมันชุบแล้วมันขึ้นมาแล้วเชี่ยระวัง
ทำใจไว้เพื่อนมันเยอะไปว่ะ
อยู่นี่ มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่หลังบ้านมันอยู่หลังบ้าน ยังไหวสวยสวยชุบกูได้ชุบกูได้ชุบกูได้ You can revive me help help
อืม พอให้ โอ้ยนัวเนียเนปา มันนัวเฮียอะไรขนาดนี้วะเนี่ยตรงเนี้ย ไม่มีไลท์เลยเหรอครับ ให้โดมทำไมเงียบวะ โดม
ฮัลโหลดินปะ
เออดีละ
โอเค รอแป๊บ
มันยิงกันอยู่ตรงไหนบ้างวะทำไมกล่องไม่เห็นมีเลย
ไม่แน่ใจเหรอ อยากได้สไนอ่ะไม่มีสไนเลย วงมาด้วย
Airdrop ดีกว่า
ไอ้สไนกูเจอสักทีไอ้สัตว์มันยาก
Double trap double trap
ไอ้เหี้ย วงมาเร็วจังวะ เพื่อนเราโดนอะไรอ่ะ ทำไมเพื่อนเราเลือดลดรัวๆเลยวะ
โดนวง
ค้างเหรอ
ไม่น่าใช่
ไอ้เหี้ยเพื่อนเราอ๋อไอ้เหี้ยรูทไอ้สัตว์
น่าจะเก็บของ
สบายเลยนะไอ้เหี้ย
อุ้ยทิปไลน์
เราแบบกำลังวิ่ง
ไปนู่นไปนู่น
สไลด์มาด้วยความว่องไวฟ้าบดังสายลม
โอเคเดินโคตรห้าวเลยครับพี่
คืออะไรวะ
ไอตีนนี่แหละ กูเปิดแม่งเลยมาดิโยม มึงเห็นว่ามันเดินอย่างห้าวเลย
แป๊บหนึ่งโอ้โหมึงเห็นกูยืนอยู่ตรงไหนไอ้สัส
เลือดแคก
สวย เฮ้ยเดี๋ยว 70ล้ม หน้า หลัง70หลังระวัง เจ็บมาก ล้มหนึ่ง
เออนะกูขอปั๊มด้วยอ้าวตายหมดแล้วเหรอ
โอเคหมดละหมดละหมดละ
สวยเพื่อน กูไม่ได้ทำอะไรเลยวะรอบนี้
ระดับกูละ
เอ้ยอยากได้ Phoenix อ่ะ
มานี่
อ้าวกูโดนแย่ง kill leader มึงเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใครมันบังอาจแย่ง kill leader กูวะ มึงช่างกล้ามาก ฮะ สแกนจากไหน
โดน
เออกูโดน
ไม่ใช่หมายถึงโดรนสแกน
ใช่ใช่กูโดนสแกนเออนั่นแหละ
โดนสแกนโอเคเข้าใจได้
เออ
อะไรวะนะ
เดี๋ยวละ ไปเอาในนี้ก่อนไป
หลังเหรอ
เอาในนี้ก่อน
หลังเหรอ
เออมันอยู่ทางนู้นละ
แต่ไอ
ถ้าเราวิ่งไปเอาในนี้เลย
ตัวนั้นมันเสือกเราได้นะตัวด้านหลังอะ
มันมีตัวเดียวอะกูเห็นตัวเดียวตัวเดียว
ระวังระวังใกล้เลย มันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
อยู่ตัวบนแม่เมื่อกี้ก่อแตกเจ็บมาก
เจ็บมาก เห็นละ
เจ็บชิบหายเลยอะ
ระเบิด โดนแก๊สหนัก
ล้มตัวหนึ่งล้มตัวหนึ่ง
โดนแก๊สตักตัวไหนเอ้ยหลัง
อืม
หลังยิงหลังยิง หลังยิงหลังยิง
อืม
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ตัวเดียว สัตว์ หน้ามันยิงกันอยู่70เกาะม่วง
อือฮึ
คริปโต อยู่นี่หลังไอ้นั้น ซ้ายตัวหนึ่งขวาตัวหนึ่งคริปโตระวัง
คริปโตแคท
ล้ม
โอ้บังกะลอเอ้ยโลบาแม่ง
เฮ้ยหน้ากู เฮ้ยหลังกู หลังกูตรงนี้ระวัง
ล้มล้มล้มเออเออ
โลบ้าโลบ้ากูล้มไม่ได้ มาลกมาลกมาลก
เอ้ย
เพราะฉะนั้นกูต้องปั๊ม ถอยมาถอยมาไล่ถอยมาก่อน ไล่ต้องถอยยาวไล่ต้องถอยยาว
อือฮึ
มาดันมาละ
อือฮึ
ดัน
แคทตัวหนึ่งแล้ว
ไอ้เหี้ยกูโดนแคกว่ะ เพื่อนไม่โดนยิงเลยกูโดนอยู่คนเดียว
ล้มตัวหนึ่งล้มตัวหนึ่ง
เอาเหี้ยกูติดเหี้ยเลย
อ้าวมาชาร์จพวกกูโดนเองนะ
ระวังมี แคก
หมดเลย
สวย
อ้าวอยากได้พวกกู
มาอีกหนึ่ง
ยังไม่หมดเหรอ
ยังมาแล้วแม็กกี้
เหี้ย ไอ้ตีแม็กกี้มันเหลือ ตัวสองตัวนี่ ที่กูจำได้นะ ไหนวะ
มันหายไปไหนแล้วอ่ะเหมือนมันไม่บวก
เออไม่กล้าหรอก มีตัวเดียวเองมีสองตัว
แต่มันมีแม็กกี้นะ
อย่างต่ำอือฮึ
มีแม็กกี้ตัวหนึ่งอะแต่คริปโตไม่รู้ที่คริปโตอ๋อที่คริปโตเมื่อกี้มันดันเรามาแล้ว
ใช่ ตายมันก็โดนเราฆ่าไปไงเพื่อน
ใช่ใช่ใช่ในเรื่องจริงโอ้โหแป๊บนึงนะใครแม่งรูทแบตไปหมดเลยวะ
ไม่รู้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  ไม่รู้ครับไม่รู้ไม่รู้
โอเค เข้าใจได้เลย ใครกระโดดวะ
นี่ไงแบต
แบบเก็บอยู่ ตอนนี้กูมีแบต8ละ
เฮ้ย
ระวัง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 มาดักมาดักมาดักไอ้ไลท์ถอยมาไอ้เหี้ยเอ้ยเปิดล้มหมดเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ ย ไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่
ชุบได้ชุบได้
<coughs> มันก็ปั๊มเหมือนกันกูยิงมันเจ็บจัดอะ
ชุบอยู่
มี Phoenix ป่ะขอหน่อย
ไม่มีชิดละ
โอเคไม่เป็นไร ถอยก่อนก็ได้ reset ก่อนไหม
เฮ้ยไอ้เหี้ยเยอะไปว่ะ สองตัวโดนแก๊สกูตัวหนึ่ง เห็นปะเห็นปะเขียวเขียวนั่นไอ้
ปั๊มอยู่กูปั๊มอยู่กูปั๊มอยู่
เฮ้ยมาโดนหลัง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 
เอ๊สวย
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยไอ้เหี้ยมึงจะยืนค้ำเหี้ยอะไรสองคนเนี่ยไอ้สัตว์ มึงก็มาชุบกูคนนึงดิ
เพื่อนไม่ชุบว่ะ
สัตว์มึงชุบช้าแล้วไอ้เหี้ย กูจะรอดไหมนะ กูปาแก๊สให้อยู่ โอ้โห ระวังหลัง
อุ้ยของดี
ลาดไอ้ไล่หลัง
ล้านเลยเหรอพี่
ไม่ลาดเหี้ยอะไรทั้งนั้นละ ยิงแก๊สกูพังมาแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ยเห็นอีก ไม่เป็นไรแบตกูเยอะ ระวังมันดันมาฝั่งนี้นะ
เออ
เฮ้ยไปโดนอีกตีตีเหรอ เฮ้ย แคร็ก แตกไปอีกหนึ่งตีตีสุดท้ายตีสุดท้ายตรงนั้นแหละ
เอามึงใครนี่ เออ
แมดแม็กกี้ตีที่จะสอนเราอะ ระวังลูกบอลมา
ดูบอล
เชี่ย ยิงคำให้เพื่อนหน่อย
ล้มล้มล้มตัวหนึ่ง
Lifeline หน้ากูกูโดนระเบิด
เจ็บมากสวย
โอเคจบ
เหี้ยเราไม่งโคตรเอาเลยวะรอบเนี้ย
จริงไอ้เหี้ย
แม่งเอาหมดจริง
สู้แบบประมาณ100 กว่าตี
ๆใช่แม่งทุกตีถาโถม
You are the Apex Champions.
เช็ดเหงื่อหน่อยละกัน เหี้ยถาโถมจัด